สวัสดีครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการทำอาวุธนะครับ วันนี้เราจะทำพิณ พิณเทพนะครับ พิณทลายปราณนะฮะ ก็วิธีทำนะครับ สามารถทำได้สองวิธีก็คือว่าใช้ skill ผลิตอาวุธ หรือว่าจะสร้างที่ เอ็น พี ซี ก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้จะ สร้างที่ เอ็น พี ซี แล้วกันนะครับ เพราะว่าลองเอาวัตถุดิบมาเทียบกันนะครับ ระหว่าง การใช้ skill ผลิตกับ การทำที่ เอ็น พี ซี เนี่ยทำที่ เอ็น พี ซี จะประหยัดกว่านะครับ เรามาดูกันนะครับว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ เราก่อนอื่นนะครับ ขั้นแรกก็ ไปที่ เอ็น พี ซี นะครับ Craftman นะครับ อยู่ที่เมืองหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ Craftman นะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้เราจะผลิต พิณนะครับ ก็ อันแรกเนี่ยจะเป็น กระบี่นะครับ sword นะฮะ ถัดมาก็เป็น saber คือดาบ ลงมาก็จะเป็นอาวุธยาวนะครับ พวกทวนนะครับ โบคือธนู glove คือสนับนะฮะ Magic Weapon คือพวกติดหลังนะ ของพวกหยินหยางอะไรพวกนั้นนะครับ อันสุดท้ายก็คือ ควิงนะครับ ก็คืออ่าพิณนะครับ ทีนี้พิณที่เราจะสร้างเนี่ยนะครับ เราจะเลือกอันที่เป็นภาษาจีนนะครับ อันที่เป็นภาษาจีนรองสุดท้าย นะครับ อันนี้นะครับคือพิณทลายปราณ นะครับ วัตถุดิบก็จะมีดังนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มซื้อวัตถุดิบกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดที่หน้า Item Mall ก่อน แล้วก็ไปที่ส่วนประกอบนะครับ เข้าไปที่ Special เราจะไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ ไม้แข็งมาก ไม้แข็งมากจะอยู่หน้าเก้า นะครับ อันนี้นะครับ ไม้แข็งมาก แถวกลางล่างสุดนะครับ ไม้แข็งมาก ใช้ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบนะฮะ ไล่มานะครับ ไม้หยกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ไม้หยกคืออันนี้นะครับ แถวขวามือล่างสุดนะครับ ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อไปนะครับ ข้ามนิดนึงแล้วกันนะครับ สมุดสร้างอาวุธราชวงศ์นะครับพอดีอยู่หน้าเดียวกันนะครับสมุดสร้างอาวุธราชวงศ์หนึ่งชิ้น นะครับ แถวขวามือนะครับนับลงมาสามนะครับ จัดไปนะครับ แล้วเราก็เหลืออีก สามชิ้นนะครับไม้ยอดทองเปลวไม้เงินแล้วก็ไม้ยูกินหลี่เหวินนะครับ ก็ไล่ย้อนขึ้นไป อ่าไม้ยอดทองเปลวนะครับอยู่หน้าหนึ่งเลยนะครับหน้าแรกเลยนะครับ ของกดส่วนประกอบแล้วกด special นะครับ ไม้ยอดทองเปลวจะอยู่แถวกลางล่างสุดนะครับเราใช้สี่สิบแปดนะฮะ แล้วก็ ถัดไปนะครับหน้าสองนะครับไม้เงินนะครับ ไม้เงินแถวกลางอันที่สองนะ ใช้แปดอันนะครับ แล้วก็ไม้ ยูกินหลี่เหวินนะครับ อันนี้นะครับอยู่แถวขวามือนะครับนับลงมาสาม นะครับใช้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่อัน อ่าโอเคเมื่อได้ อุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับเราก็มา สร้างกันเลยแล้วกันนะครับวิธีสร้างก็ง่ายๆครับก็ ใส่ของลงไป นะครับ ทั้งหมดที่เราซื้อมา สังเกตได้ว่า มันจะขึ้นอัตราสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้นะครับ ด้านบนจะเห็นว่าเอ๊ะมันไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นสีอะไรเลยนะครับไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวเรา จะต้องไปแก้ที่หน้าเว็บอีกทีหนึ่งนะครับของที่ทำออกมาจะเป็นสีขาวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปแก้ที่หน้าเว็บเพื่อให้มันกลายเป็นสีม่วงนะครับ ก็กดเริ่มนะครับกดตกลงไป เริ่มนะ รอสักครู่นะครับ อาจจะได้ออกมาแล้วนะครับพิณทลายปราณนะครับที่ อ่า ก็จะเห็น option นะครับว่า มันมี option อะไรบ้างนะครับก็เป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับ เอช พี เอ็ม พี เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวทโจมตีป้องกันเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสสร้างกำแพงเสียงนะครับเป็น พลังเพิ่มนะครับ ก็ ความเสียหายลดลงนะครับ บวกสองร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ตอนนี้นะครับ มันยังใช้ไม่ได้ เราต้องส่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อส่องจากในมอนะครับ เปิดมอหน้ามอขึ้นมานะครับ เลือกไอเทมอื่นนะครับ แล้วก็กดที่ Activity นะครับ ไปที่หน้าสองนะครับ Divine Spirit to Sign นะครับ ส่อง สามารถส่องได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับ ราคาหนึ่ง point แล้วก็ซื้อมา เสร็จปุ๊บแล้วก็กดส่องเลยนะครับ ก็คือตอนนี้มันก็ยังขึ้นเป็นกรอบสีขาวอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเราจะไปแก้ที่หน้าเว็บนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนจากกรอบสีขาวให้กลายเป็นสีม่วงนะครับ